พี่เป็ดอ่ะอุตส่าห์เลี้ยงเป็ดไว้โอ้
ไม่เราแตกไหม
เราเองอ่ะเราฆ่าพี่เป็ดเองแหละ
อย่างน้อยเป็ดก็ช่วยปิดไฟหน่อยก็ได้นะ
เฮ้ย
โอ้โห
ใคร
ใครสารภาพมา
ไม่รู้วันนี้เลี้ยงเป็ดอยู่
เสียงน่าจะเป็นเสียงผู้ชาย
พี่แคทเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลยินเปล่า
ได้ยิน
ฮัลโหลโอเคโอเคแม่แม่แม่แตกไหมแม่แตกไหม
ไม่แตกไม่แตกไม่แตกไม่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 
โอ้ทำไมแถวบ้านรถแรงกันจังวะ
อยู่บนทางด่วนดิบ้านอยู่ใต้ทางด่วน
นี่แหละ ฮาชิอยู่ไหนวะ อ้าวมีศพเฉยเลย
อันปันไหมเห็นอันสีแดงฮัลโหล
ฮะ
เห็นอันปันไหมเห็นอันปัน
อยู่ข้างล่างอ่ะ
อ๋อแมวเฮา
เราเตี้ยเราเป็น
จริงๆก็เป็นเราเองแหละที่ปาดสีเขียวเพราะเรามันใช่เขาเราเป็นนายอำเภอ
จริงเหรอ
เอ้า
อะ
สีแดง
พี่
สีแดงอ่อน
แดงอ่อน
กินศพไปไหมฮะคายศพออกมาเดี๋ยวนี้เลยทุกคน
ไม่ขายไม่ขายไม่ขาย
คายออกมาซะ
ไม่ขายไม่ขายไม่ขาย
แดงอ่อนกินศพแดงอ่อนกินศพ แดงอ่อนกินศพ
บ้าน
สีแดงอ่อน
ว่าเราปาดถูกอะดิ แล้วเราปาดถูกอะดิ
ฮะ
สีแดงอ่อนสีแดงอ่อนเลยเขากินศพไปต่อหน้าต่อตาแดงอ่อนนะไม่ใช่แดงเข้ม
ฮัลโหลอันปัน
แค่อีแรงเองไปเอาเป็ดออกนู่นไป
เขาเขาเพิ่งเขาเพิ่งกินแค่ตัวเดียวเองเลี้ยงอีแรงไว้
ไปเร็วไว้เร็ว
ไม่
ใครแรงนะ
ให้อีแรงหาเป็ดไง
ไม่
ให้แรงหาเป็ด
ไปหาเป็ดนุ่นไป แค่อีแรงเองไม่ยุ่งทำไม ชิว
พี่เป็ดเป็นอีกแน่เลย
เอ้าปีแล้วเหรอวะ
พี่เป็ดไม่ได้เป็น
โอ้ แพ้แพ้กันไปซะแต่ตายกันไป
มาอยู่ด้วยกันเลยครับ
อะไรเป็นไรแล้ววะ
ผมเป็นนักสืบบดีโดนสารเตี้ยตกพอดีความแค้นส่วนตัว
ใช่ตอนนี้ผมก็มีความแค้นส่วนตัวเหมือนกัน สี่หัวเลยอะ ที่ที่โหวตผมอะ
ผมสืบแม่ผมผมสืบไอเนี่ยจิ้งจอกอะ แล้วคือกำลังจะหัวแดงเลย แต่คือตายก่อน
ตกใจหมดเลยดูว่าโดนฆาตกรฆ่า
ขึ้นปะ
ไอ้ฆาตกรเขานัวกันอยู่ข้างล่างอ่ะ
เมื่อกี้ขึ้นปะ
ขึ้นอะไร
ขึ้นอะไรเหรอ
ขึ้น
ขึ้นอะไรอ่ะ
โอเครู้เรื่องยายายา
ขึ้นอะไรล่ะ
ขึ้นอะไร
ขึ้นอะไรอ่ะ หือ หือ
เราตามเขาไปสิ
หือ หือคุณนุ๊กคุณอะไว้ใจเราได้ แต่
ไม่ได้ไว้ใจไม่ได้
เพราะว่าเราเป็นโลกลางแต่อีกคนน่ะ อีกคนอ่ะไว้ใจไม่ได้
เมื่อกี้ขึ้นปะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
กวนตีนอ่ะ
เอาเคยไม้เป็นอะไรหรือเปล่า
คุณไม่ได้ไม่ไม่ได้ยิน
ไม่
คุณมินิไม่ได้ยิน
เจอศพอยู่ร้านฝึกซ้อมอ่ะ เห็นสีสี สีน้ำตาลอ่ะผ่านไป
อ้าวน้ำตาล
ขึ้นไหม
คุณเป็นเหรอ
ไม่ไม่ขึ้น
ขึ้นขึ้น
ขึ้นนะ
ขึ้นหน้าแดงเหรอ
ขึ้นเหรอ
ขึ้น
ขึ้นเหรอ
อะไรขึ้นขึ้นอะไรอ่ะ
ขึ้นปะ
ขึ้นเหรอ
ไอ้เขียวแม่งสิงผมแล้วมันก็กด
ขึ้นอะไรวะ
โว้ย
อ่ะ
ขึ้น
โหวตใครอ่ะ
สีน้ำตาลจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
โหวตใครอ่ะ
โหวตน้ำตาล
skip skip
โบสีเขียว
อ่ะ
เขียวไหนวะ
สีเขียวตายแล้วตายแล้วนะ โหวตได้ได้วยเหรอ
นี่ในนี้ไม่มีห่านกันแล้วใช่ไหมไม่ขึ้นเลยใช่ไหม
ไม่มี
ไม่ขึ้น
ไม่มีแล้วเนาะโอเค
ห่านคนเดียวอ่ะ
น่าสงสารว่ะสงสารกูจะตายกู
ใช่ไหมกูว่าปรับโลตั้งเยอะ <laughs> มีห่านหลุดมาได้ไงวะ
นั่นน่ะดิมีห่านตัวเดียวตอนนี้
เอาอันปันไม่พูดหน้า
อันปันโดนพี่เป็ดปิดปากไง
แสดงว่าฮาชิก็เห็นใช่ไหมว่าปิดปากเหมือนกัน
ใช่เห็นเห็นเห็น
ไม่ต้องบอกเลยนะผมคิดถึงผมจะนะ กล้าหรอกแหม
แหม
เราไม่ได้อันนี้เราจำไม่ได้ เออ
ไม่ขึ้นเหรอ
แต่เมื่อกี้ไม่ขึ้นจริงจัง
ไม่ขึ้นจริงเหรอ
อืม
ปล่อยไปแล้วกัน
อันขอพูดได้ไม่ต้องมาปิดปากอันแล้ว <laughs> พี่หูได้เลยวะ
มามามาไปพูดแล้วไปพูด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 เดี๋ยวเดี๋ยวกดให้พูดนะ สี่สามสองหนึ่ง
กดเลยกดเลยกดเลย สีม่วงตาย
อะไรอ่ะ
เขาใจร้าย
เกิดอะไรขึ้น
เขาไม่ให้อันพูดเลยเขาไม่ให้อันพูดเลยอ่ะ
อ่านี่ไงก็พูดได้แล้วไง
นั่นก็เพิ่งพูดได้ตาแรกเนี่ยโหวตกี่รอบก็ไม่พูดไม่ได้สักทีอย่างกับคนเป็นใบ้
โอ้
จะรู้
อ่ะพูดมาพูดมา
พูดแล้วพูดแล้ว
โอเคดีมาก
อย่าบอกอย่าบอกปิดปากว่าไปใบ้คนอื่นมั่ง
เออไปไปเออสีน้ำเงินก็ได้สีน้ำเงิน แมวเหาก็ได้
ขนาดนั้น
จิ้งจอก
เออน้ำเงินที่ชื่อว่าอันปันหรือเปล่า
ไม่ต้องมารักฉันขนาดนั้น
ไม่ต้องมาโหวตเรานะ ไม่ต้องมาโหวตเราเรางอนนะถ้าเธอโหวตเรา
เราไม่ได้โหวตเธอไหมล่ะ
เธอจะโหวตเรานะทอมพ่อเราจะโหวตเรานะทอม
เราปวดสคริปต์
อ๋อสคริปต์เหมือนกันแหละ
เราสงสัยสีม่วงแต่เราก็ไม่ได้โหวตเขา
สีม่วงบอกเป็นร่างทรงนะแต่สีส้มบอกว่าเป็นอีแดงโอเค
ที่หวานใจกดเราสองคนด้วยล่ะ
สีม่วงเป็นฆาตกรชัวร์
อีแล้วพ่อ
จิ้งจอกเป็นโลกลางนะ
ขอโทษที่หยาบแล้วกัน
เนี่ยเขาไม่ปิดปากอันปันเขาก็มาปิดปากเรา
ใช่
โอเคเยี่ยมเยี่ยม
ตอนเนี้ย
ใช่แล้วหนูก็เป็นด้วยพี่
ตกตกลงขึ้นปะ ขึ้นไหมอัน น่าจะขึ้นไหม
เซเลตาย ยัง
ใช่ตายตายไปห้าเฟสแล้ว
ใช่เหรอ ฝั่งนี้ทำไมเงียบกริบจังเลย
โดนปิดปากแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ถ้าพี่ยังไม่เดินผ่านสีขาวพี่จะไม่โดนปิดปาก มาโหแม่งมาดักเลยเขามาดักเลยเขาดักปุ่มโหมด เขามาดักปุ่มโหมด
เนี่ยเนี่ยเขากดซาโบด้วย
ให้ตายกันไปซะ
แล้วใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาไหมเอาไหม เอาไหมอะชิเอาไหม
เอาอะไรอะพี่
ตาหน้าเอาไหมตาหน้า
เอ๊ะบางบ้านเนี่ยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ละครใบไปเนี่ย
ไม่บักหยอกเล่นหยอกเล่น
ไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นใครฆ่าสีใคร
สีขาว
สีขาวเหรอ
สีขาวจะมาปาดเราแล้ว สีครีมโดนเอง
อ่า
เฮ้ย
แต่เราจะกลับสีส้มตลอดนะสีส้มมูเราหน่อยดีเราไม่อยู่กับสีเออสีขาวแต่แดก
ใช่สีขาวไม่ได้เป็นอะไรเลยสีขาวเป็นคนปกติแล้วถึงว่าไปสีขาว
ใช่ลุมหมวดสีม่วงเลยทุกคน
ใช่
หมดเลยหมดเลย
แค่ แค่เสียงมือเขาก็คนฉลาดดูก็รู้แล้วไม่มีอะไรเลย คนฉลาดเขาดูก็รู้แล้ว
อ่ะยัง
แล้วใครเขาโหวตจริงวะนะ แล้วใครเขาไปโหวตสี
อันปันไม่พูดหน่อยอันปันพูดหน่อยดิ
เป็นไม่ควรเชื่อไปโหวตสีม่วงด้วยอ่ะ
ไม่มี
เป็นโดโด
ไม่มีอะไรเลย เลย
ไม่ได้เป็นอะไรเลย
แค่นี้ก็ดูไม่ออกอ่ะโอ้เนาะ
หนูไม่อยากเป็นโดโดแล้วว่ะพี่หนูเป็นโดโดมาสองตาแล้ว
จะเป็นโรที่ปาดได้ว่ะ จะปาดให้เลี้ยง จะปาดให้เหี้ย
สงสารวิกเตอร์เขานะ แต่วิกเตอร์ชอบไปทำให้เขาแค้นอ่ะวิกเตอร์ไปทำวีรกรรมเยอะอ่ะ
ใช่วีรกรรมเยอะ
โหดโหดก็งี้แหละครับ
โหดเหรอ หาเรื่องใส่ตัวมากกว่า
คนนู้นทีคนนี้ที ถามจริง
เอาไหม
รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าใครเป็นแต่ไม่มีใครไม่มี